รักเขาชอบเขา อยากสนับสนุนเขา ดูโฆษณาให้เขา สามสิบ วินาทีนะคะ นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบพระสนมกุ้ยผินยุ่น เดินเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหม ไม่เช่นนั้น จะตามรถมาไม่ทันน่ะ ถึงตอนนั้นพระสนมตามไม่ทัน ก็เป็นเรื่องเล็ก ถ้าฮ่องเต้ โทษสาวใช้อย่างพวกเราจะแย่ได้นะเพคะ ข้ารู้แล้ว ไม่จำเป็นต้องให้สาวใช้อย่างพวกเจ้ามาเร่งหรอก เพคะเพคะ พระสนมหม่อมฉันผิดไปแล้ว พระสนมรีบเดินเถอะเพคะ ยังคิดว่าตัวเองเป็นพระสนมกุ้ยผินอยู่อีกหรือ พระสนมกุ้ยผินที่ไหน จะถูกฮ่องเต้สั่งให้มาเดินนอกรถม้ากัน <laughs> ให้ตายสิ ใช่ใช่ ก็เป็นสาวใช้เหมือนกับพวกเราไม่ใช่หรอ ฮ่องเต้ไม่มีทางทำข้าแบบนี้ มันต้องเป็นเพราะหยุนเหมียนแก้แค้นข้าแน่ๆหยุนเหมียนเจ้ารอก่อนเถอะ ความอัปยศที่ข้าได้รับในตอนนี้ จะต้องเอาคืน เป็นสองเท่าอย่างแน่นอน นึกไม่ถึงว่าอยู่ๆฮ่องเต้จะเปลี่ยนใจ เป็นฝ่ายพาพระสนมกุ้ยผินยุ่นไปด้วยตัวเอง หรือว่าเขาจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ไม่ว่าฮ่องเต้จะสังเกตเห็นอะไร ระหว่างการเดินทางไปภูเขาหยุนชาน เขาจะต้องตายอย่างแน่นอน หึ ทำไมเจ้าถึงได้มั่นใจนัก เจ้ามั่นใจในตัวพระสนมกุ้ยผินยุ่นขนาดนั้นเชียวหรือ ข้าไม่ได้คาดหวังในตัวผู้หญิงคนนั้นเลย ทำได้ก็ดีไป ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ข้ามีความมั่นใจในตัวเอง ความมั่นใจในตัวเอง เจ้าจะไปด้วยตัวเอง ใช่แล้ว ครั้งที่แล้วพวกเราล้มเหลวไปครั้งหนึ่ง เพื่อมั่นใจว่าครั้งนี้จะสำเร็จ ข้าต้องลงมือฆ่าเฟิ่งเซียวด้วยตัวเอง ด้วยความสามารถของเจ้า ถ้าโจมตีเฟิ่งเซียวโดยตรง ต้องสำเร็จอย่างแน่นอนแต่ว่าฮ่องเต้เป็นคนช่างคิดช่างสงสัยเกรงว่าเจ้าจะเข้าหาได้ยาก สำหรับคนทั่วไปน่ะ ใช่ <laughs> แต่ถ้าเป็นการปรากฏตัวของหญิงสาวผู้บอบบางล่ะ เจ้าหมายความว่า ในเขตชานเมืองที่รกร้างผู้หญิงน่าสงสาร ไร้ที่พึ่ง ถูกอันธพาลลักพาตัวไป มักจะทำให้คนรู้สึกเห็นอกเห็นใจ และเชื่อใจอยู่เสมอไม่ใช่หรอ ถูกต้อง สมกับที่เป็นทหารผู้ช่วยของข้า มีความคิดที่ละเอียดอ่อนจริงๆ งั้นข้าจะรอฟังข่าวดีจากเจ้า อยู่ที่นี่แล้วกัน วางใจได้ เทพธิดาอย่างข้า ออกโรงจะต้องสำเร็จแน่นอน เมืองเผิง ในที่สุดก็มาถึงเมืองเผิงแล้ว เมื่อเทียบกับเฟิ่งหลินแล้ว ที่นี่ไกลกว่ามาก ต้องใช้เวลาเดินทางหลายวัน งั้นหรือ หวังว่าครั้งต่อไป เจ้าจะไม่พาข้าไปไกลกว่าเดิมนะ <coughs> เรื่องนี้มันอยู่นอกเหนือการควบคุมของข้าน่ะ ถ้าจะโทษก็ต้องโทษยาวิเศษเหล่านี้ที่อยู่ไกลเกินไป จะพูดอะไรนะ มันไม่ไม่มีอะไร ข้า ข้าบอกว่าข้านั่งรถม้าจนปวดเอวปวดขาไปหมดแล้ว ปวดเอวปวดขางั้นเหรอ งั้นข้านวดให้เจ้าเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ถึงขนาดนั้น ใช่แล้วข้าจำได้ว่าพาสาวใช้มาสองสามคน อะอะไรนะ สาวใช้ที่ชื่อยุ่นเอ๋อไม่ได้ยินที่หยุนเหมียนพูดเหรอ ยังไม่มานวดไหล่ให้นางอีก ฮะ <laughs> นางยุ่นเอ๋อนะคะ ก็ถูกลดระดับไปเป็นสาวใช้เหมือนอย่างเคยแล้วนะคะ จะเป็นยังไงต่อก็รอติดตามนะคะ